สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Devil May Cry สี่ Mission ที่ สิบเอ็ด นะครับ The Nine Circle Power Up ห้าพัน ไม่น่าจะพอ โอเค ภารกิจนี้คือให้เราขัดขวางการกำเนิดของพระเจ้า โอ้โห มีกล้ามเป็นมัดๆเลยนะฮะ เห็นกล้ามก้นด้วย ซ้าย ขวา ซ้ายก่อนละกัน นี่คืออะไร ฟันก่อนละกัน ถามที่หลัง อืม ขึ้นไปชั้นสองได้ โอเค วนสักรอบหนึ่งก่อน โอ้โหโห นิ้วแทบหัก ปึ๊บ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 อ๋อ ครบรอบ โอเค หืม อ้าว ต้องยิงใหม่อะเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ตัวอะไรวะ เกลียดมันจริงๆตัวนี้ อ๋อ อย่าเพิ่งไป อึ๊บ เฮ้ย โอ้ย อึ๊บ ต้องจัดเต็มตัวนี้ อืม ไม่ตายฮะขาดอีกนิดเดียว อะไรกันเหรอ เฮ้อเฮ้อ โอ้โห โอ้ท่าใหม่เหรอเนี่ย <laughs> เออโอ้ขาดอีกนิดเดียวครับ damage เมื่อกี้ไม่งั้นจบในชุดเดียวแล้ว นี่อะไร ปื๊ดทางนี้คือลงชั้นเก่า โอเคมีลิฟต์ อืม อ๋อเปิดวาร์ป อืม อะไรวะ อ๋อต้องมีสองฝั่ง หมดประโยชน์แล้ว มานี่ ตรงนั้นมีของ ปึ๊บ เวรกรรม โอเคโอเค ขึ้นไปไม่ได้เหรอ เออไปได้ครับโทษทีโอ้โห เฮ้ยจะกระโดด อัพเฮ้ยนิดเดียวเดี๋ยวนะข้างล่างมี โอเค โอ้มันเป็นกับดัก กับดัก เป็นกับดัก อืม อุ้ยหืม กาม อึ๊บ อืม อึ๊บ อืม โจ๊ะโจ๊ะ เออ โอ้โห งัดขึ้น เออ อะไรเนี่ย เออ ซูเพก ดับคลิก โอเคโผล่มาอีกฝั่งแล้วถูกต้องแล้วฮะ เอา อืม โอเค ลงไปไหนเนี่ย ด้วยความซนครับ โอ้โห เวรกรรม หืมตรงนี้เหรอเอ้า ตรงไหนวะ โอเค ไป อืม เอ้ย อืม ทำไมเยอะจุงเบย โอ้โห มีปล่อยพลังด้วยเว้ย โอ้โหโอ้โห เฮ้ย บ้า อืม ซูเบก โดนทีบคาคู่ อือหือมีลิฟต์ลงมาแล้ว มากดสวิตช์ลิฟต์ ทางนี้คือทางที่เราขึ้นมา อ่ะ โดดไปใหม่สิ ไม่ได้แฮะ ลงไปตรงไหนอะทีนี้ ตรงนี้ปะ อ๋อ กลับงี้ก็ได้เหรอเนี่ย บ้าจริง <laughs> โอเค เปิดวาร์ป มีวาร์ปทางเข้าสองอัน อืม เออ อืม เอ้ย อืมจะกระโดดแข่งกับทำไมเนี่ย อะ <laughs> อะไรเนี่ย อ่ะ อืม โอ้ยังโดนสะเก็ดดาบอีก โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย ทำไมเยอะขนาดนี้นี่ ไม่ไม่ <laughs> กระโดดลงว้าพอดีจะบ้าตาย โอ้โหสู้ใหม่หมดเลย <sighs> ขึ้นไปแล้ว อ่า โอ้มีเลือดแค่นี้ ไม่อืม สู้ อะไรวะเนี่ย
Is it not beautiful?
มันไม่สวยงามหรือยังไงฮะ
Got a difference of opinion on that one.
ฉันคิดว่าฉันกับนายมีความชอบคนละแบบกันนะ
Fortunate.
โอ้ช่างผิดหวังจริงๆตายยัง
Kyrie.
โอ้เสียงอ้อเสียงอ้อนเลยโอ้ยังไม่ตายครับ
Is it not your wish to become one with her?
ไม่ใช่สิ่งที่นายต้องการเหรอที่ว่าต้องการเป็นสิ่งหนึ่งเดียวกับเธอ
Your mortal bodies will combine,
โดยสิ่งนี้ร่างกายของนายจะผสมกันเป็นหนึ่งเดียวกัน
and create his core.
และให้กำเนิดเป็นพลัง
Pure beauty.
Go blow yourself.
ไปทำเอาเองเหอะ
I'm here to save you.
ผมมาที่นี่เพื่อช่วยคุณได้โปรดเชื่อผมเถอะ
I'm afraid you are too late.
ฉันเกรงว่าแกจะมาช้าไปแล้วนะ
Incomplete.
แต่ว่ามันก็ยังสมบูรณ์ได้นะ
A glimpse of the true
นายยังมีโอกาสที่จะได้เห็นพลังของผู้รับใช้ จ้า ของเพิ่มพลังไม่มีเลย
Forgiveness from the Savior.
เอ้ยเอ้ยอุ้ยมีสองอัน เฮ้ย ไม่ดีแล้ว ไม่ดีแล้ว โอ้สัจใจ
Not interested in your bullshit.
มาอ่อนมาอ้อนอะไร โอ้โหเสยคางเสยคาง ลืม ลืมใช้ตอนแปลงร่าง
Not interested in your bullshit.
เอ้ยโมโหแล้วตาแดงแล้ว เอ้ยจ้า อืม มานี่กลับมาก่อน เอาลืมแปลงร่างเหรอเนี่ย
Pray for help, Savior, 'cause you're gonna need it.
อ้าว ยังพลังยังไม่หมดเลย ทำหน้าตาชั่วร้ายมากๆ โอ้ ขี่หุ่นแล้ว เดี๋ยวสิ พลังมันเต็มไหมเนี่ย โอ้ย โอ้ พลังไม่เต็ม โอ้ โอ้โห อืม ตายไหม ตายสิเนาะ แกเป็นปีศาจไม่ใช่ฉัน โอ้โห ตอนแปลงร่างแล้วเวลาออกเสียงพูดนะครับ จะมีเสียง เหมือนเสียงของปีศาจอะ ตัวสีฟ้าๆพูดด้วยนะฮะ
Held back by love, such a shame.
ยึดติดกับความรัก งั้นเหรอน่า
Still, I must salute a man who carries the blood of Sparta.
น่าอายซะจริง
While not in Dante's league, you still presented a harder fight than I'd anticipated.
นายไม่ใช่พวกเดียวกันดันเต้ แต่ว่าทำไมสู้ได้ดีเหนือความคาดหมายของฉันเหลือเกิน
I had originally intended to absorb him into our savior.
ฉันตั้งใจจะดูดเขามา
But circumstance presented, I'd rather choose the option at hand.
มันตั้งใจจะดูดดันเต้มาใช้เป็น พลังของสิ่งนี้นะ ครับ รู้สึกว่าฉันต้องเลือกใช้ของในมือและก็คือจะใช้เนโร อ๋อใช้ดาบ
When your blood
เมื่อเลือดของแกกับดาบนี้ผสมกัน
sword are combined, we will be able to proceed to the final stage of our ultimate goal.
เราจะประสบความสำเร็จ ขั้นสูงสุด ใครมา อ๋อ นึกว่าดันเต้ เนโรวิ่ง วิ่งยังไงวะ อ้าว
You have betrayed us. Why?
แก ทรยศพวกเรางั้นเหรอ ฉันรับใช้
World you spoke of.
โลกแห่งความฝันที่นายเคยพูด
The savior you preached of.
But you used my sister.
แต่ว่านายใช้น้องสาวฉันไคลี่
Do with this.
ไม่มีใครทำแบบนี้หรอก
Forgiveness.
มันให้อภัยไม่ได้
Love
ความรักเหรอ
for a sibling.
ของพี่น้อง
How foolish.
ไอ้โง่เอ้ย โอ้ slow motion
That is needed
สิ่งที่ต้องการ
is absolute
ก็คือแค่พลังเท่านั้น อ๋อ ดันเต้มาแล้ว โอ้โห มากับเจทริสนะครับ ยังคงความบิ๊กเบิ้มเหมือนเดิม เด้งเชียว
Oh, it's you,
โอ้
Gloria.
เธอนี่เองกอเลีย
Unfortunately, you did not anticipate a descendant of Sparda's blood.
น่าโชคร้ายจริงๆ ที่ฉันไม่ต้องใช้เลือดของ
And because of this boy, you have been outwitted, and the savior will be completed.
เลือดของสปาด้าแล้ว
I don't know. I'd wager this kid's still got some life in him.
ก็คือดันเต้บอกว่าฉันไม่รู้สินะ ฉันก็มั่นใจในเด็กตัวนี้เหมือนกัน
You fool!
แกไอ้โง่
Is now impossible.
หนีเป็นจะหนีแล้วเป็นไปไม่ได้หรอก
Creation cannot be stopped.
การกำเนิดหยุดไม่ได้ เอาไฟแขนดับทานหมด
Hey, kid!
เป็นไอรอนแมนหรือไงเนี่ย
Soon?
เฮ้ย เจ้าหนูยอมแพ้แล้วเหรอ ทางเลือกของฉันมันหมดแล้ว มันไม่มีแล้ว
So melodramatic.
โอ้โห ทำเป็นละครไปได้แต่ถึงยังไงนะ
Besides, if you die without giving my sword back,
ถ้า นายตายโดยที่ไม่คืนดาบให้ฉันแล้วก็ฉันจะโมโหมากๆเลย
I'm gonna be pissed.
Then come and get it.
งั้นเข้ามาเอาสิ
What a punk.
ไอเกียนเนี่ยประมาณนี้นะฮะ เออ พูดถึงเหมือนไอรอนแมนจริงๆเนี่ย ใช้หมัด ใช้มือทั้งเรื่องเลยผม เล่นตัวนี้ อ๋อ ไปเจอแคลรี่ข้างใน ทำไมตาลอยงั้น
I failed to save you.
ผมช่วยคุณไม่ได้
Kitty.
เนโร ขอบคุณ
Kitty! Kitty! I swear it!
ฉัน ผมสาบาน ผมสาบานว่าจะออกไปจากที่นี่ ไปด้วยกัน โอ้ น้ำตาไหล กรรม ไม่ใช่แบบที่คิดแฮะ นึกว่า ผมนึกว่าไคลี่จะเป็นปีศาจนะครับ โดนแบบจับเป็นปีศาจแล้วเราก็สู้กับไคลี่นะครับ แต่มันไม่ใช่อย่างที่คิดนะ สรุปก็คือไคลี่กับเนโรโดนจับด้วยกัน ซึ่งไม่รู้ว่าตอนนี้ไคลี่อะรอดหรือเปล่า แต่เนโรยังยังยังน่าจะยังอยู่แน่นอน โอ้โห จอยสัน
Check it out.
ดูดิ
It's got wings.
มันมีปีกด้วย
The design shows terrible taste.
มันถูกออกแบบมาให้ดูอลังการอ่ะ ยังไม่ตาย
Hey,
ยังไม่ตาย แฮะ
where's that thing going?
เฮ้ย
It's not complete yet, is it?
ไอ้เจ้านี่ มันจะไปไหนเหรอ มันยังไม่สำเร็จใช่ไหม มันยังไม่สำเร็จดีใช่ไหม
It is in his heart to save the world from chaos.
เขาจะตั้งใจเอามันไปช่วยโลก
Now he has what he needs.
ตอนนี้เขามีสิ่งที่เธอเขาต้องการแล้ว
Yamato.
ยาโมโตะ
Sparta used it
สปาร์ดาใช้มัน
world.
ผนึกประตูนรก
The sword is the key to opening the Hellgate.
มานานมาแล้ว ดาบเล่มนั้นเป็นกุญแจเพื่อเปิดประตูนรก ประตูนรกของจริง
Beneath the city.
เพื่อถล่มเมือง นี้
The sword that separates the human world from the demon world.
I think
ดาบจะทำให้โลกมนุษย์กับปีศาจรวมเข้าด้วยกัน
son of the Dark Knight
ฉันคิดว่าลูกของดาร์คซันสปาร์ดา
Savior now.
เป็นผู้เดียวที่จะ
Dante.
หยุดซาเวียได้ก็คือ
Looks like you've got a rep to live up to.
ผู้รับใช้ก็ คือเจ้าหุ่นตัวนั้นนะครับ ดันเต้ ดูเหมือนว่าคุณไม่มีทางเลือกแล้วนะ
Looks that way.
ก็ดูเหมือนอย่างนั้นแหละนะ
Please.
ได้โปรด
One last request.
ด้วยเกียรติยศ
Save
คำขอสุดท้ายช่วยพวกเขา ไคลี่และ
Nero.
เนโรเฮือกโอ้โห ดันเต้นี่เท่จริง
I'll do it.
เอาละผมจะทำมัน
I wouldn't want to deny anyone their dying request.
ไม่อยากให้ใครมาขอความช่วยเหลือให้
I'll sweep the city and evacuate the people.
ช่วยคนอื่นเลย ฉันจะ ไปจัดการ
Hey, is this your way of ditching a devil
ที่เมืองแล้วก็ช่วยคน
You want to switch?
เอ่อ
It's cool.
อยากจะเปลี่ยนกัน ไหมก็คือก็ได้
Let's stick to the plan.
แต่ฉันจะไล่ตามหุ่นไปก็ได้ แค่จบ mission แล้วฮะ โอ้หักมุมจริงๆตอนนี้ โอ้เวลาสี่ มัวเสียเวลากับตรงนั้นเยอะ เอาล่ะขอบคุณที่รับชมครับ ติดตามต่อตอนหน้านะครับ ว่าจะเป็นยังไงต่อไป แล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบายครับ